บ่แน่ครับพี่น้อง บ่แน่บ่แน่ดิ้นแล้วดิ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ถึงแล้วถึงแล้วครับ ปลาคอครับพี่น้องปลาคอครับ โอ้ย หึ อยู่หัน อยู่หันเบ็ดหลังหันมันถอนหนีไปใส่
เดี๋ยวขึ้นมาหลับ
แม่นแม่นหลังนั่นหายเลยนี่ เอาดึงงาขึ้นมาเร็วๆ
ที่นั่นกำลังอันกินไหมเฟี้ยเฟี้ยเขียดอยู่
ดึงดึงงาแล้วเอางาเด้อ โอ้ลุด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 โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมาอีกแล้วสอนท่องหน่อยหรือชาเฮ็ดคลิปอีกแล้วครับพี่น้องกับลูกไส้ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ออกมาคำ ไต่เขียดไปน้ำใส่เบ็ดไปน้ำใส่ใส่ใส่เขียดลูก ได้หลายไป นี่ครับ เขียด ไต่เขียดไปน้ำมาใส่เบ็ดไปน้ำพี่น้องล่องเบิ้งมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานครับ ไปเฮาไปใส่เลยพี่น้องเอา พี่น้อง ใส่คำจุน้อยครับ
ที่เกาะ
เงี้ยเขียดพี่น้องเงี้ยเขียด แต่ว่าปลาสวบดีๆครับ มันลุ้นกัน โอ้หมายเหมาะเหมาะครับพี่น้อง โอ้ย เห็นไหมครับ
เห็นบ่
หลังแรกหลังแรก ไปต่อไปต่อเฮ้าข้างหน้า
จอดรถรถไปนี่เนาะ
ไปไปเรื่อยเลยเนาะไปน้ำกันนี่ เขียดเขียดอยู่ไหนเขียด อุ้ยอุ้ยคือโดดออกได้วะ ตัวใหญ่มันโดดออกได้
เขาเอิ้นว่าห้วยหยังนี่ เขาเอิ้นว่าห้วยหยัง
ห้วยปลาไหล
ห้วยปลาไหล ปลาสิไหลคือซื่อ
อ่า พี่น้องเอ้ยมามามา
นี่คือสูงแท้
มันยังเด่นดี ไปไปต่อเลยพี่น้อง มื้อนี้มาคำครับ อ่ะ ให้ลูกชายขี่รถน้ำกลนไปเรื่อยๆ
แมงหลายดอก แมง
เอ๊ะโอ้ปากมือครับ นี่เขียดหมูพี่น้องมาลุ้นกันครับ ใส่เบ็ดก็ขึ้น ตัวคอไง เบ็ดกำลังไง
เขียดมาตัวใหญ่แท้
คอไงเนาะ
ว้าย คร้านขับรถ <laughs>
มาต่อครับ เอาไม่กบเขียนเท่าดิ
เดี๋ยวเอาวางไว้นั่นติล่ะ สั้นบ่ ผักกระโดนตัวนี้
น้ำไหล น้ำห่วยครับ วิธีเรียกปลาครับ แล้วพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับนี่ มาเด็กครับ มากลางคืนเสียดายแต่แม่นใส่ตะเวนนี่รอบแรกนี่ซ้ำนี่เฮายามแล้ว นี่หลังสุดท้ายมีใส่เบ็ดยี่สิบหลังครับเงี้ยเขียด จากนี้ไปก็จะไปไต่เขียดต่อพี่น้อง ไต่เขียดแล้วเฮายังสิไปยาม ไปยามรอบแรก จังสิไทยให้พี่น้องเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานพี่น้อง เอาจังค่อยรุ่นเด้อพี่น้องเด้อค่อยติดตามครับ ไปเฮาไปไต่เขียดต่อ ครับพี่น้องครับ บัดนี้เฮาสิมาเลาะยามเบ็ดเด้บัดนี้พี่น้อง หลังจากใส่เหี้ยไว้แล้วครับ มาลองเบิ่ง สิหมานบ่หมานพี่น้อง กลางคืนสิมืดจักหน่อยเด้อ มาลุ้นกันลุ้นกันเบิ่งกันนะมีหยังบ่ เฮ้ย อ่า เสียงนกหยัง บ่มีครับพี่น้อง มื้อเช้ายังมาลุ้น ไปหลังต่อไปครับ เอ๊ะ โอ้ยเขียด มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยยามเบ็ดยามเบ็ดครับ บ่มีไม่มีอะไร เบ็ดยังคือเก่าครับ เป็นยังเหมือนเดิม เขียดเต้นดีปะยัง ไปลังต่อไปครับ โอ้เขียดโม่เขียดโม่ หุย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 ท่านท่าน ปุ๊บ ปุ๊บ เข้าแล้วครับ เขียดโม่ครับ โบโบมาเอาโบ ปลาคอครับพี่น้องปลาคอครับ โอ้ย หึ อยู่หัน อยู่หันเบ็ดหลังหันมันถอนหนีไปใส่
เดี๋ยวมันขึ้นมาหรอ
มันแม่หลังนั่นหายเลยนี่ เอาดึงงาขึ้นมาเร็วๆ
อยู่นั่นกำลังอันกินไหมเฟี้ยเฟี้ยเขียดอยู่
ดึงดึงงาแล้วเอางาเด้อ โอ้ลุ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 โอ้ย ยัง หัวตะได้ดีนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่งได้เพิ่งได้ครับ รอบแรกรอบแรก
โอ้เกาะตาบ่นี่
โอ้ย นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวพ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
กินเลิก
กินเลิกดิโอ้ยเงี้ยเขียดคือกินเลิกว่ะ แต่ใส่เบ็ดอันนั้นเดี๋ยว
อืม
หลังหน่อยอยู่ใส่
รถ
ไปเอาไปเลย หลังนี่ ถือไปเลยครับโอ้ไหนดูซิไหนดูซิ โชว์ดูพี่น้องเอ้ยเด็กพ้นแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> อ่านี่ครับ เอาคอใส่งามๆโอ้ใส่ไปยี่สิบหลังมาแต่สิพ่อครับพี่น้อง ไปไปหลังต่อไปแต่ว่าหลังมือหันผู้ใดคงใส่เขามาลักเอาสิวะ มันมีวัยรุ่นอยู่นี่ มากวนเบ็ดเฮา เบื้องหลังนี่ครับหมานบ่ นี่ยังบ่
เห็นไหม มันกินแต่เครื่องโตไหม
โอ้ย
นั่นปลาก็อยู่นั่นน่ะ
ปลาก็อยู่หันติ
แม่น
เอาเขียดใส่เขียดใส่
เดี๋ยวเหยียบมันลง
เบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่เอาเขียดน้ำพ่อนี่ใส่ ถอดขึ้นมาถอดขึ้นมา
เพิ่นใส่สูงโพด
เอา เอา เอาใส่เขียดใส่เขียด
งับขาดเลย
หลังนี่ต้องมื้ออื่นเช้า ปลาตัวใหญ่บ่
ไงอยู่นั่นล่ะเฟียมันบ่มาที่แรกก็อยู่นั่นล่ะ
ติ <coughs> มันมากัดแต่ขาครับ กัดขาเขียด มันคือเขียดน้อยแท้
นี่ละ
อ่าเสี้ยนบัวใส่ดู เฮ้ย
สูงบักใหญ่เลย
ใส่กลางคืนครับพี่น้องเอ้ย อยากกันอย่างงั้น มีโควิดมา อืม ไปไปรุ่นหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง ยามเบิ่งแล้วมื้อนี้ ได้ตัวเดียวครับพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวครับมื้ออื่นเช้ายังลุ้นกันไหม มื้อนี้ บ่หมานปานใดครับ มาใส่คำพด มื้ออื่นเช้ายังสิมาลุ้นใหม่เด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามครับ พี่น้องครับตอนเช้าเข้ามา ยามเบ็ดอีกแล้วครับเมื่อคืนนี้มากับลูกไส้ ยามดอกเดียวเด็ดตัวหนึ่งครับเมื่อคืนครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ให้ไปลุ้นกันครับ หลังแรกเป็นยังไงเนาะหลังแรก โอ้ โอ้ พี่น้องครับอิหยังบ่นี่ โอ้ยสงสัยหลุดแล้วเด้อครับ โอ้ยหลุดแล้วครับ เดี๋ยวแต่เบ็ดคอรอเลย หลุดตอนไหนบู โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันต้องยามตลอดตัวนี้ อ่ะไปหลังต่อไปครับ ขี่มอไซค์ยามเบ็ดเลยพี่น้อง ฟังตั้งนี้เป็นห่วยครับ ปึ๊บ สมัยซุมื้อนี่สำบายขี่มอไซค์ยามเบ็ด อ่าหลังนี้ต่อไปครับ โอ้หลังนี้บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย เฮ้ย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  มีแต่เขียด โอ้ เขียดยังดิ้นอยู่ครับ เขียดตัวใหญ่ เขียดตัวใหญ่สงสัยปลากินบ่ได้ ไอ้ชุบ ตัวใหญ่มาก ไป นี่ครับขี่มอเตอร์ไซค์เลย ไปหลังต้องไปเด้อบาด ไป หลังต่อไปเลยครับ ไม้ไว้อยู่พี่น้อง เชฟ มีอะไรไหมหลังนี้ โอ้หลังนี้ก็บ่มีหยังครับ เขียดยังคือเก่า เขียดเต้นคือเก่าโอ้ย ไปว่าบ่มีป่า ป่าบ่หลาย ไอ้หลังต่อไปเฮา บรรยากาศใส่เบ็ดครับพี่น้องแต่ว่าปลาบ่มีพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดมาใกล้สิหมดแล้ว บ่มีปลาเลย ไปต่อไปต่อครับโอ้ยบรรยากาศพี่น้องมองใส่เบ็ด มองใส่เบ็ดงามๆแต่ว่า บ่มีปลาครับเงี้ยก็เงี้ยดีครับเงี้ยเขียดอย่างดีครับ นี่บรรยากาศครับโอ้ จะใส่เบ็ด ทำเลดีครับแต่ว่าปลาบ่มี ต้องไป ไม้ไหมครับอันนี้มา เอาล่องเบิ้ง ล่องเยียเบิ้งแถวนี้บ่มีหยังเลย ฮึบฮึบ พี่น้องเบิ่งครับ เป็นแต่มีแต่มีปลาครับ แต่ว่ายังบ่มี ว่าล่ะ ว่าล่ะเขียดก็ดิ้นดีครับ เขียดดิ้นดีดีแต่ว่ายังบ่มีปลากิน อ่าอีหยังวะ ไปเบื้องหลังสุดท้ายครับพี่น้องเอ้ยสงสัยมือนี้ บ่คือแล้วล่ะครับพี่น้อง อ่าสิบ่หมานแล้วล่ะมือนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ถึงแล้วถึงแล้วครับ หลังสุดท้ายครับเดี๋ยวปนเลย แต่ว่าสิได้บ่บุว่าบ่พันเดี๋ยวเอาขึ้นอยู่ เดี๋ยวเอา หาเนี่ยเอาก่อนครับ ปุ๊บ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  โอ้โหพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ได้ปนได้ปนครับ ได้ปนครับพี่น้อง มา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  ปุ๊บปุ๊บโอ้ โหนี่นี่แนวตักกูนี่ครับปานปลาคอใหญ่ โอ้ยมาแล้วหนึ่งตัวชุดไทยย่างดีครับพี่น้องเอ้ย เก็บเป็นบ่ได้ปนครับ ได้ปนพอดี ปลาตัวน้อย ใครอยู่มันกินเขียดได้ครับ อ่า นี่ครับ ปานพี่น้องครับ ปลาช่อนหนึ่งตัว มือขึ้นตัวหนึ่งตอนเช้าตัวหนึ่งครับ โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้ปนก็ได้อยู่ โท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  ครับคลิปนี้ก็ ใส่เบ็ดปักเบ็ดเงี้ยเขียดทงหน้าครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ สอนทองหน่อยหรือชาในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าสิเอาเด็ดๆกว่านี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนิก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ